รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด และสถานีโทรทัศน์ Bright ที วี โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ผลิตภัณฑ์นมสดหนองโพ บริษัทปตทจำกัดมหาชน กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีค่ะ พบกับกระต่ายทัตยาชัดชัยเด็ดในรายการ บิน กิน เฮ วันนี้กระต่ายขออนุญาตอาสาเป็นไกด์นะคะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวในจังหวัดระนอง ที่ระนองมีที่กินที่เที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยวตามกระต่ายมาเลยค่ะ ไปแล้วค่ะระนองรอด้วย
บินกินเฮ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
อุ้ยท่านผู้ชมคะกระต่ายทราบมาว่าที่เนี่ยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวทาราบำบัดเพื่อสุขภาพนะคะ ก็นั่นก็คือน้ำพุร้อนนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีความน่าสนใจยังไงไปเลยค่ะ มาค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนลัสวารินค่ะ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ที่จะให้ข้อมูลได้ดี นั่นก็คือพี่นกนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่สวนสาธารณะรักษาวารินค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นบ่อน้ำพุร้อนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เนี่ยเนี่ยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อด้วยของจังหวัดระนอง
ใช่ค่ะ
และทำไมต้องชื่อเป็นบ่อน้ำพุร้อนลัสวารินนะคะ
ค่ะ รักษาวาริน รักษาคือรักษาวารินคือน้ำ น้ำที่สามารถบำบัดรักษาโรคได้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เอ่อสมเด็จย่าท่านพระราชทานชื่อให้นะคะ
แล้ว
สวนรุกขชาติรักษาวาริน
อ๋อ ที่นี่มีกี่บ่อคะพี่นก
มีอยู่สามบ่อค่ะ มีบ่อพ่อ บ่อแม่ บ่อลูกสาวอะค่ะ
อ๋อ แล้วก็ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจคือบ่อไหนเอ่ย
ก็ไฮไลท์ของมันก็จะเป็นบ่อพ่อเลยค่ะ
บ่อพ่อ
ใช่ค่ะ
มีอุณหภูมิเท่าไหร่นะ
หกสิบห้า องศาค่ะ
หกสิบห้า องศาใช่ไหมคะ เห็นบอกว่านักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยนะคะ เขามาช่วยบำบัดในเรื่องของอะไรได้บ้างอะคะ
เอ่อ คนที่ ส่วนมากจะเป็นผ่อนคลายอะค่ะ
ค่ะ
จะมาแช่น้ำร้อนผ่อนคลาย แล้วก็คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็สามารถแช่ได้อะค่ะ
อ๋อ รวมไปถึงเห็นบอกว่ามีแร่ธาตุ
แร่ธาตุตรงนี้จะไม่มีก๊าซกำมะถันนะคะ
ค่ะ
จะสัง เอ่อ เราจะสังเกตได้เลยว่ากลิ่นมันจะไม่มีก๊าซกำมะถัน และไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อ่าฮะ อืม
น้ำจะผุดออกจากบ่อพ่อเป็นคาร์บอนอะน้อยมาก
อืมก็คือมาจากธรรมชาตินั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ่าเอาละค่ะ และนี่ก็คือความรู้นะคะ จากพี่นกเจ้าหน้าที่ของเรานั่นเอง เดี๋ยวให้พี่นกของเราเนี่ยพาไปชมนิดนึงนะคะว่าแต่ละบ่อเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้าง
ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอเคไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนบ่อพ่อนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความร้อนถึง หกสิบห้า องศา เดี๋ยวกระต่ายจะลองแตะดูแล้วกันนะคะ ว่าความร้อนของ หกสิบห้า องศาเนี่ยเป็นแบบไหน อุ๊ยร้อนจริงอ่ะ เออร้อน <laughs> ถามพี่นกกันเลยดีกว่าค่ะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่ชอบมาท่องเที่ยวเนี่ยจะมาในช่วงเอ่อซีซั่นไหน
เอ่อ High season ของระนองก็จะเป็นช่วงพฤศจิกาถึงเมษาค่ะ เพราะว่าเมืองระนองจะเป็นฝนแปดแดดสี่นะคะ ช่วงหลังเมษาก็จะฝนก็จะตกอะค่ะ
อ๋อ
เริ่มตก
ฝนก็จะเริ่มตกนะคะเราเดินไปดูบ่อแช่เท้ากันไหมคะพี่นกว่าเอ่อนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยให้ความสนใจกันเยอะหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ดีไหมโอเค
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่บ่อบำบัดแช่เท้านั่นเองนะคะ อยู่กับพี่นกด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองแช่เท้ากันดูว่ามันจะร้อนขนาดไหน เอาเลยไหมพี่นก
เอาเลยค่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ย อยากจะบอกว่า มันจี๊ดมากอ่ะ อือฮะ
ใช่ วิธีแช่ของมันก็เราต้องแช่ค่อยๆลงแล้วก็อย่าดิ้น
อย่าดิ้น
ค่ะ ยิ่งดิ้นยิ่งร้อน
ต้องแช่นานไหมอะพี่นก
ก็ประมาณสิบนาทีอะค่ะ
สิบนาที
แล้วคนที่คนที่เป็นโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ
ค่ะ
เป็นความดัน
อ่าฮะ
ถามว่าแช่ได้ไหม แช่ได้ แต่ต้องรู้ตัวเองอะค่ะ ต้องถ้าหน้ามืดอะอย่าอย่าพยายามให้แช่ต่อ อย่าฝืนให้แช่ต่ออะค่ะ
เอาเหรอเหรอ
ใช่ เพราะว่าการแช่น้ำร้อนนี่เส้นเลือดมันจะขยาย
อืม
พอขยายทำให้เราวูบได้เป็นลมได้อะค่ะ
เหรอคะ ต้องถามนิดนึงว่า อันเนี้ยเสียค่าบริการเท่าไหร่อะไรยังไงคะเนี่ย
เอ่อเทศบาลเราบริการประชาชนฟรีทั้งหมดอะค่ะ
ฟรีหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าตรงส่วนฝั่งนู้นเนี่ยกิจกรรมเนี่ยก็จะมีอีกใช่ไหมพี่นก มันเป็นอะไรคะช่วงตรงนู้นอะ
ใช่ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นพื้นร้อนอะค่ะ
ค่ะ ไว้ทำอะไรเอ่ย
เอ่อเวลาคนที่คลอดลูกใหม่ๆอะมาอยู่ไฟแล้วก็คนปวดหลังปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
สามารถผ่อนคลายได้อะค่ะ
ตะกี้เห็นบอกว่ามีเป็นลานแช่ตัวฝั่งนู้น แล้วก็มีลานบำบัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้พร้อมแล้วอยากไปเห็นเหลือเกินว่าลานแช่ตัวเนี่ยนะคะเอ่อนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะไหม แล้วก็เขาจะแช่กันแบบไหนอะไร พี่นกพร้อมไหมอะ
พร้อมแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปกันไหม โอเคไปค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่
บ่อแช่ตัวค่ะ
บ่อแช่ตัวใช่ไหมคะพี่นก
ใช่ค่ะ
เอ่อต้องถามพี่นกนิดนึงว่าเขามีกฎข้อห้ามอะไรไหมสำหรับบ่อนี้ค่ะ
ข้อห้ามของเราก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา
ค่ะ
ห้าม เอ่อ เอาขนมเอาอาหารเข้ามาค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แค่นั้นเองเหรอ
แล้วก็ต้องล้างตัวทุกครั้งก่อนแช่
ล้างตัวทุกครั้งก่อนแช่ด้วยเห็นบอกว่าต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าด้วย
ใช่ค่ะ ถอดรองเท้า
ใช่ไหมเพื่อรักษาความสะอาดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเอาละค่ะและนี่ก็คือบ่อแช่ตัวนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นกันดีไหมคะพี่นกว่าฝั่งด้านนู้นเนี่ยเห็นบอกว่าเป็น
ใช่ค่ะ เป็นลานบำบัดอะค่ะ
เป็นลานบำบัดด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่เราไปกันที่ลานแช่ตัวมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่ลานบำบัดตัว
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกว่าร้อนมาก อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณ สี่สิบห้า องศาอะค่ะ
สี่สิบห้า องศา เห็นข้างหลังนอนชิลมากอ่ะ <laughs> แล้วก็ที่นี่เนี่ยเอ่อเขาใช้อะไรยังไงจากความร้อนใต้พื้นบ้างคะ
ใช่ค่ะ เราใช้ระบบน้ำล้นน่ะค่ะ
อ่าฮะ
ล้นจากบ่อพ่อแล้วเราก็มาเป็นบ่อเก็บ เก็บน้ำตรงนี้อะค่ะ
อ่าฮะ เขามีข้อบังคับแล้วก็กฎระเบียบด้วยนี่เลยนะคะ ใครที่จะมาใช้อย่างแรกเลยต้องถอดรองเท้าแบบนี้ <laughs> แบบนี้เลยแล้วก็ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มนะคะเข้ามาทานด้วยแล้วก็รวมไปถึงเขาบอกว่าห้ามนอนเนี่ยลานติดต่อกันนานกว่า สามสิบ นาทีจริงๆแล้วมีข้อบังคับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเขามีกฎระเบียบด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยเนาะอ่ะแล้วตอนนี้ร้อนจริงอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปไกลถึง
ค่ะ
อะไรนะญี่ปุ่นออนเซ็นเมืองไทยบ้านเราเนี่ยแหละค่ะจังหวัดระนองเนี่ยแหละสุดยอดแล้ว หลังจากที่เราไปชมจุดบำบัดตัวแล้วก็บ่อน้ำพุร้อนมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวจุดสะพานซึ่งนักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันเยอะมากเลยต้องถามพี่นกนิดนึงนะคะว่าที่เนี่ยเนี่ยเปิดปิด ยังไงกี่โมงถึงกี่โมง
ตรง บ่อแช่ตัวของเราจะเปิดตีห้าถึงสามทุ่มอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ทุกโซนเลยปะคะ
อ่า โซนบ่อแช่ตัวอย่างเดียว แต่ตรงเนี้ยจะเราจะเปิดอะค่ะ
อ๋อจะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดตลอด ใช่ ใช่ค่ะ
ยกเว้นบ่อแช่ตัว
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากให้พี่นกนะคะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างให้มาเที่ยวที่จังหวัดระนองฝากเลยค่ะ
อยากให้มาเที่ยวระนองกันเยอะๆนะคะ เทศบาลเมืองระนองยินดีต้อนรับค่ะ
ขอขอบคุณพี่นกค่ะที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะแต่ความน่าสนใจของจังหวัดระนองยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะยังมีที่กินที่เที่ยวที่ช็อปนะคะเดี๋ยวจะเจอกับกระต่ายได้ใหม่ในช่วงหน้าแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขามีของฝากที่น่าสนใจกันมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง อันไหนเอ่ยที่อยากจะแนะนำ
อ่า อ่าอันนี้เป็นเรือสุพรรณหงส์
ค่ะ
อ่าเฉพาะลำนี้ก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ทำสี่คน
สี่คน
บินกินเฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ไปเราไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เธอกับฉันบินไปด้วยกัน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
เอาละค่ะ หลังจากที่กระต่ายพาไปเที่ยวกันมาแล้ว เดี๋ยวกระต่ายจะพาไปชิม แล้วก็ไปช็อป แต่ตอนนี้กระต่ายขอเลือกที่จะช็อปกันก่อนเลยค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยของฝากเนี่ยของเขาเรียกนะ ของฝากที่จะซื้อกลับบ้านเนี่ยชื่อร้านมุกอมรสินเนี่ยเขามีของฝากที่น่าสนใจกันมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มาเลยค่ะ มาเร็วมาเร็วสวัสดีค่ะ คุณลุงอมร
ครับ
สวัสดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านมุกอมรสินนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันกับคุณลุงอมรนั่นเอง ต้องถามคุณลุงอมรนิดนึงนะคะว่าเอ่อมีสินค้าตัวไหนเนี่ยที่บอกว่าเป็นมุกที่เอ่อลูกค้าเนี่ยนักท่องเที่ยวให้ความสนใจแนะนำได้ไหมคะ
อ๋อมันมีอยู่หลายหลายแบบนะครับ
ค่ะ
มันคล้ายๆกับว่าจะเหมาะกับคนใส่หรือเปล่ามันมีสั้นกลางยาว
อือฮึ
สองสายสามสาย
ค่ะ
แล้วก็เส้นยาวมีหลายแบบ
มีหลายแบบใช่ไหมเอาแบบพิเศษพิเศษให้หนูดูสักชิ้นได้ไหมคะคุณลุง
ครับ อันนี้นะครับพิเศษ
อันไหนเอ่ย
เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ที่อยู่ด้านนู้นใช่ไหม
ครับ
ขอดูใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้ได้
อันไหนเอ่ยที่อยากจะแนะนำ
อ่า อ่าอันนี้เป็นเรือสุพรรณหงส์
ค่ะ
สนใจไหมครับ
โอ้โหต้องถามราคาก่อนแต่บอกเลยว่าสวยงามมากคุณลุงใช้เวลานานไหมคะ
อ่าเฉพาะลำนี้ก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ทำสี่คน
สี่คน
ราคาก็แสนสอง
แสนสอง
ครับ
โอ้โหต้องใช้เวลาความละเอียดอ่อนเยอะมากๆเลย
อ่า ครับเพราะว่า ทำเดือนหนึ่งสี่คน
ทำเดือนหนึ่งสี่คนก็คือว่า
ครับและลุงเป็นเป็นช่างใหญ่ที่ทำลำนี้ครับ
เราประณีตประณีตสุดฝีมือจริงๆ ค่ะ นอกจากเอ่อ accessory ที่เป็นมุกที่เป็นสร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นของที่คุณลุงประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะคะ เห็นบอกว่ามีเปลือกหอยด้วย
ครับ
ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะคุณลุง
เปลือกหอยนี้มันมีอยู่ทั่วไปที่ว่างวางในตู้นี้นะฮะมันมีอยู่
อ่ะฮะ
สี่ห้าอย่าง
สี่ห้าอย่าง
ครับ
แล้วก็ราคาล่ะคะคุณลุง
แตกต่างกันเยอะ
แตกต่างกัน
อย่างมุกคงตอนนี้กิโลละสองพันกว่าบาท
กิโลละ สองพัน กว่าบาทเลยเหรอ
ครับ สองพันกว่าบาท
เป็นเปลือกหอยเนี่ยนะ
เปลือกหอยนะครับเปลือกหอยเป็นหอยมุกโขง แต่ถ้าเป็นหอยมุกจานก็ประมาณสี่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ถึงนอกจากนั้นก็ลดหลั่นลงมา
ก็ลดลงมา แต่ว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ราคาเริ่มต้นก็นั่นนะร้อยกว่าบาทขึ้นไป
ก็คือตั้งแต่ร้อยกว่าบาทจนถึงหลายๆพันหลายๆแสนเลยก็มีอย่างเครื่องประดับตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตอนถึง สองสอง ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ด้านหลังก็จะมีโมบายเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะคุณลุง
อ่าครับ ครับ
ที่ขายดีมากๆเลย อันไหนบ้างคะคุณลุง
พวกกรอบรูปนะครับ สองภาพตัวอย่างที่หนูดูอยู่เนี่ยครับ
เป็น เป็นภาพ
เป็นภาพปลาทอง
ค่ะ
กับนกกระยาง
แล้วความยากง่ายความแตกต่างกันระหว่างสองภาพนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับ ลุงทำได้เหมือนกัน
ทำด้วยใจเหมือนกัน
ครับอ่าโอเค
อ่านะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงฝากร้านนิดนึงค่ะนะคะ ว่าร้านมุกอ่า
อ๋อ ร้านลุงเนี่ยครับเป็นร้านมุกอมรสิน
อมรสิน ค่ะ
อยู่ที่บ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อน
ในตัวบ่อบ่อน้ำร้อนเอง
ค่ะ
นะฮะ
มีของฝากมากมายเลย
ครับมีของฝาก
มีทั้งมุกทั้งเปลือกหอยมีทั้งโมบายเยอะแยะมากมายเลย
มีทุกอย่าง เปลือกหอย ครับ ได้ครับ
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยเวลาเปิดปิดล่ะคะคุณลุง
ใช่ครับ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง
เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ครับ
เดี๋ยวให้คุณลุงฝากเบอร์โทรติดต่อ
อ๋อเบอร์โทรของลุงว่าศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสี่เก้า
เดี๋ยวให้ทีมงานเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่ะ แล้วก็เวลาเปิดปิดร้านก็คือเจ็ดโมงจนถึง
ถึงหนึ่งหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงอมรด้วยนะคะที่ให้ความรู้ในเรื่องของมุกนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ของตกแต่งเครื่องประดับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้กระต่ายก็ได้ของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อยอร่อยจังหวัดระนองกัน แต่จะเป็นร้านไหนนั้นนะคะ อดใจรอกันสักครู่ในช่วงหน้าค่ะ ตอนนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน แต่ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านอาหารอร่อยอร่อยตรงนี้เลยนะคะ กับโกหัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้คือเสียงของเป็นกิมมิคของที่ร้านนะครับ มีมาตั้งแต่เปิดแล้วนะครับ เอาไว้ใช้เรียกพนักงานนะครับ เอาตัวที่เป็น signature ก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้
แกงส้มไข่ปลาริวกิว
ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่อยากจะมาทานที่ร้านคุณลิ้นนะคะ วันนี้มีส่วนลดให้ด้วยสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินสดแล้วก็สำหรับบัตรเครดิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
บินกินเฮ
บินกินเฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ไป
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน
เธอกับฉันบินไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เอาละค่ะ หลังจากที่กระต่ายได้สัญญากับท่านผู้ชมไว้นะคะ ว่าจะพามาทานอาหารอร่อยๆ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของร้านอาหารอร่อยๆ ตรงนี้เลยนะคะ กับโกหัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วก็โกหัวเป็นเจ้าของร้านคุณลิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าร้านอาหารที่เนี่ยขึ้นชื่อมากในจังหวัดระนอง
ครับ
มีเมนูอาหารอะไรที่แบบว่าโหยขึ้นชื่อมากเลย แนะนำได้เลยค่ะสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์อุได้หมดเลยตอนนี้หิวมาก
เอ่อ มีเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นอาหารทะเลอาหารพื้นเมืองหรือว่าแกงส้มรสเด็ด
โกหัวคะมีเมนูอาหารอะไรที่แบบว่าเด็ดๆเลยจัดมาเลยค่ะ เดี๋ยวก็ต่ายไปรอที่โต๊ะ
ๆได้เลยครับ ไปรอที่โต๊ะได้ฮะเดี๋ยวจัดไปเอา signature ของที่ร้านไปให้เต็มที่เลยครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ ไปค่ะ
ไปเลยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่กระต่ายรอคอยนะคะ กับเมนูอาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวให้โกหัวแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ ก่อนจะแนะนำนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเสียงของเป็นกิมมิคของที่ร้านนะครับ มีมาตั้งแต่เปิดแล้วนะครับ เอาไว้ใช้เรียกพนักงานนะครับ ไม่ว่าจะสั่งอาหารไม่ว่าจะต้องการสอบถามข้อมูลทางด้านใด
อ๋อ
มีกระดิ่งนะสั่นกระดิ่งเรียกนะครับ
สั่นกระดิ่ง อ๋อนี่คือกิมมิคเล็กๆค่ะ
กิมมิคเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก โอเคครับ ถึงเวลาที่เราจะมาแนะนำอาหาร เอาตัวที่เป็น signature ก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้
แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับ
อะไรเออแกงส้มกับปลากิวตัวนี้ค่ะ
แกงส้มไข่ปลาริวกิว ตัวนี้นะครับเป็นอาหารจริงๆเป็นอาหารฤดูกาลนะครับ แต่ทางร้านเราเนี่ยทำให้มีทั้งปี ปัจจุบันนี้หาทานยากมากเลยนะครับ
อืม อันนี้ขึ้นชื่อเลยคือ
ขึ้นชื่อเลยแล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วก็นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าโดยส่วนใหญ่มาเนี่ยจะต้องสั่งเป็นเมนูแรกๆนะครับ สังเกตไข่ไข่ปลาริวกิวเนี่ยจะเม็ดใหญ่นะครับ
ไหนขอดูซิ ตัก
เม็ดใหญ่
ขออนุญาตตักนิดนึงนะ
อ่าเชิญเลยครับ
นี่นะคะ นี่ ไข่ใหญ่มาก <chuckles>
<laughs> ไข่ปลาครับไข่ปลาริวกิว
ไข่ปลาใหญ่มาก
ครับ
เออ นะคะ
ตัวที่สอง
ค่ะ
ตัวที่สองที่อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลยปลาหลุมพุกปลาหลุมพุกลุยสวนนะครับ
อะไรเอ่ย ปลาหลุมพุก อันนี้ปลาอะไรเอ่ย
ปลาหลุมพุก
ปลาหลุมพุก
เอ่อ ถ้าคนจีนนะครับเขาจะเรียกปลาชิกคักปลาชิกคักเนี่ยเป็นอาหารในความทรงจำ
ค่ะ
เป็นอาหารในความทรงจำของคนจีนที่มีเกิดในเมืองไทยพ่อแม่พวกเราจะรู้นะฮะก็สมัยก่อนก็จะรูดก้างแต่กรรมวิธีของเราเนี่ยจะต้มจนก้างละลายก้างสลายไปโดยใช้เวลาทำหนึ่งวันหนึ่งคืน
อ่าฮะ อันนี้ชิมได้ไหม
ชิมได้เลยครับ
ชิมได้เลยใช่ไหมคะ
หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับตัวนี้เป็น
ขออนุญาตชิม
อาหารของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยห้ามพลาดพลัดเป็นอาหารแนะนำของจังหวัดระนองตัวนี้เลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ลองชิมแล้วกันเนาะ
เชิญเลยครับ
นี่
เนื้อจะมันมากเลยนะครับเป็นปลาที่
อืม
รสชาติมันขนาดนี้หายากมากแล้ว
ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมลองกินนิดนึง
ครับ
อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะท่านผู้ชม คืออยากจะบอกว่า เนื้อข้างในเนี่ย เขาแน่น แล้วเขาก็นุ่ม แล้วก็สดด้วย ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม อ่า
ตัวที่สาม
ค่ะ
ตัวที่สามก็คือตัวในตะกร้าเผือกตัวนี้นะครับเป็นกุ้งตัวนี้เป็นกุ้งกุ้งจัมโบ้นะฮะกุ้งแชบ๊วยไซส์จัมโบ้ในซอสเอ่อซอสมะขามในตะกร้าเผือกในยามที่เอ่อกุ้งแม่น้ำเป็นฤดูกาลกุ้งแม่น้ำเราก็จะใช้กุ้งแม่น้ำนะครับแต่ช่วงนี้กุ้งแม่น้ำไม่มีก็เลยมาใช้กุ้งแชบ๊วยใหญ่กุ้งแชบ๊วยจัมโบ้เนี่ยนะครับ
ใหญ่มาก
รสชาติกลมกล่อม
ดูดิ
นะครับ
โอ้
ผัดกับซอสมะขามนะครับแล้วก็กินตะกร้าเผือกได้นะครับฝรั่งชอบมากเลยตัวที่สี่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็
เดี๋ยว ขอชิมนิดนึง
ปลาทูทอดกะปินะครับปลาทูทอดกะปินี่ก็เป็นหนึ่งใน signature และช่วงหลังมาแรงมากเลยนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับหลายๆคนขอซื้อนั่งเครื่องกลับไปกรุงเทพขอเอาเอาเฉพาะไอ้เครื่องที่ราดเนี่ยนะเขาบอกว่าปลาเขาไปทอดเองได้ตัวต่อไปนะครับผักเหลียงผัดไข่นะครับผักเหลียงผัดไข่นี้เป็นของขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับของมาระนองหรือว่ามาภาคใต้ในโซนนี้นะครับคุณพลาดไม่ได้เลยกับผักเหลียงผัดไข่เห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับมีสารอาหารเยอะมากมีเบต้าแคโรทีนมหาศาลเยอะกว่าผักทุกชนิด
ค่ะ ได้ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผักพื้นเมืองนะครับตัวนี้เป็นราชินีแห่งผักพื้นเมืองซึ่ง
ตอนนี้ หากินยากอ่ะ
หากรุงเทพหากินยากแต่เริ่มไปไปบ้างแล้วนะฮะ
ค่ะ ขอชิมแล้วกันเนาะ อืม เดี๋ยวลองทานดูว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ
ครับ
ปกติกระต่ายไม่ค่อยไม่ค่อยทานอาหารพื้นบ้านแบบนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
คนทานผักยากตัวนี้ไม่ยากเลยครับ
อ่า ขมไหมหรือเปล่าเดี๋ยว <chuckles>
ไม่มีเลยครับ
อืม ต้องบอกว่า อร่อยมาก ไม่ขมด้วยนะคะเพราะปกติจริงๆแล้วกระต่ายเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
ทานผักไม่ค่อยได้ แต่พอมาทานอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะใบเหลียงเหรอคะ
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงผัดไข่
ครับ ใบเหลียงผัดไข่นะครับ
อร่อยอร่อยไม่ขมด้วย
ครับ ตัวต่อไปก็หมูค้องนะครับหมูค้องละนองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านเหมือนกันนะครับก็จะหาหากินได้แถบนี้แล้วก็รสชาติจะนุ่ม
ค่ะ
นะฮะเป็นหมูที่เราหมักไว้เต็มที่เลยรสชาติจะนุ่มแล้วก็เคี่ยว
อืม
จนกินแล้วก็ตัวไขมันละลายในปากได้เลย
ขนาดนั้นเลย
ตัวนี้นะฮะตัวท้ายปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลานะครับเรามียำมะม่วงนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อมีเครื่องเคียงด้วย
กิน มีเครื่องเคียงด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ กรอบอร่อยนะครับข้างในเนื้อแน่นแต่ของที่นี้สดแน่นอนอยู่แล้วเพราะอยู่ใกล้ทะเลนะครับเพราะเราจะเอาของที่สดๆมาทำให้ลูกค้าอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปลาของเราเป็นปลาที่สดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวมันเมือกมันเลยนะฮะ
ถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวหรือว่า เอ่อท่านผู้ชมที่สนใจเนี่ยอยากจะมาทานที่ร้านคุณลิ้นเนี่ย จะติดต่อยังไงบ้างอะคะ
เอ่อติดต่อนะครับเบอร์โทรร้านคุณลิ้นละนองนะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ แปด สอง สอง แปด หก สาม นะครับหรือเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับในเพจก็พิมพ์ว่าคุณลิ้น Restaurant นะครับ เค ยู เอ็น อาร์ อี เอส เค เอ ยู อาร์ เอ เอ็น ที ก็ได้ครับในเพจแล้วก็เวลาเปิดปิดนะครับ
ค่ะ
แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนะครับร้านตั้งอยู่บริเวณบ่อน้ำร้อนรักษาวารินบ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะครับอยู่ในบริเวณบ่อน้ำร้อนเลยนะครับถ้าบอกว่ามาจากรายการบินกิน
ค่ะ เฮ
เฮ้นะครับบินกินเฮนะครับก็ให้แจ้งกับทางพนักงานนะครับเดี๋ยวจะลด
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินสดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยบัตรเครดิต
บัตรเครดิตครับผม
โอ้โห มีส่วนลดด้วยนะคะสำหรับ เอ่อลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่อยากจะมาทานที่ร้านคุณลิ้นนะคะ วันนี้มีส่วนลดให้ด้วยสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินสดแล้วก็สำหรับบัตรเครดิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าบอกว่ามาจากรายการบินกินเฮนั่นเอง
บินกินเฮครับ
เออนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณโกหัวค่ะ ที่นำเมนูอาหารอร่อยๆที่ร้านคุณลิ้นมาให้ทานกันนะคะ แต่ตอนนี้กระต่ายขออนุญาตชิมก่อนละกันนะคะ เอาเลยค่ะโกหัวทานเลยค่ะ
บินกินเฮ บินกินเฮ บินกินเฮ
โอ้ยอิ่มมาก ๆ เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ร้านอาหารคุณลิ้นที่จัดเมนูนะคะอลังวังเวอร์มาให้กระต่ายได้ทานกันสำหรับครั้งหน้าค่ะนะคะ กับกินช็อปเที่ยวในจังหวัดระนองที่ไหนเนี่ยจะเจอกับกระต่ายแล้วรายการบินกินเฮได้สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กินเฮ บินกินเฮ